ฟังจากน้ำเสียงผมว่าผมก็เล่นด้วยแซวด้วยขาเดฟเดินเดินโยกอ่ะเพราะว่าเพราะว่าขาเดฟวันนี้โหลดต่ำเว้ยไม่ไม่อยากอยากอยากเล่นไฟตรงครับพี่วันนี้วันนี้มึงใส่โหลดต่ำเหรอวันนี้มึงใส่โหลดต่ำเหรอ
เอาแบบ หวัง
ครับมาแล้วครับพี่
วานหวังจะไปดึงเกงใคร
อะไรนะพี่
วานหวังจะไปดึงเกงใคร
อ๋อผมผมจำได้แล้วพี่
เออ อันนี้ความ
อ๋อ
รู้อยู่แก่ใจใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เออเอาไง
ต้องเล่าไหมครับพี่หรือว่ายังไง
ไม่ต้องเล่าแล้วเราก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าน้องมันเดินโยกแล้วเราก็บอกว่าอะไรนะ อะไรนะฟอส
ให้ดึงกางเกงให้ไหม ผมก็เลยอยากรู้ว่าจะดึงจริงเปล่า
อ่าแล้ว อ่า หวังว่าไงเรื่องนี้
ก็
เอา
ถ้าถ้าเอาจริงๆก็ถ้าฟังจากน้ำเสียงผมว่าผมก็เล่นด้วยแซวด้วยแซวเล่นด้วยเขาก็แซวผมมาอ่ะแต่แต่ถ้าไม่โอเคก็ตามตามที่พี่ว่ามาเลยก็ได้ครับ
ก็คือต่างคนต่างแซวจะหวังจะสื่ออย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
แล้วตอนนั้นหวังรู้ไหมว่าเป็น SMD
ไม่ไม่ไม่ครับผมเป็นคนเริ่มเริ่มเริ่มแซวเขาก่อนผมบอกว่าขาเดฟเดินเดินโยกอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าผมเห็นเขาใส่ขาเดฟไง
อ๋อ
มันปั่นดีไงผมก็เลย
เป็นคนเป็นคนเริ่มเป็นคนเริ่มด้วย
อ่า ใช่ครับ
อยากให้ตอดนั่นละกันตอดว่าไงตอด
แป๊บหนึ่งนะ
คิดว่าเรื่องนี้มันก็เรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องโยกอ่ะ
กูโดนขาเดฟเล่นแล้วอ่ะ
เชดเรื่องโยก
<laughs> ขาเดฟมัน เนี่ยเนี่ยเดินโยกอย่างนั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนบอกแล้วกัน
วันนี้ใส่โหลดต่ำนะ
ก็คือ
วันนี้มาใส่โหลดต่ำเลย
คือหวังอ่ะมันทัก
พร้อมแล้วใช่ไหม
หวังอ่ะมันทักแบบไม่รู้ว่าเป็นใครทักแบบ เห็นเดินโยกอะไรเงี้ยเดินโยกแถวแถวตัวมันก็เลยทักเออเดินโยกอ่ะแล้วก็เดี๋ยวดึงเกงให้ไหมอะไรเงี้ย แต่ก็มารู้ที่หลังว่าเป็นเนี่ย SMD ก็ตอนเนี้ยแหละ อืม เลยให้ตอนตัดสินใจว่าจะเอาไงจะ เรียกเงินหรือจะเอาถึงดีเลยไหมแล้วแต่ตอนอะ
ไอ้ขาเดฟทำพิษกู ไอ้ ไอ้ขาเดฟทำพิษกูไอ้สัส
ขอเวลาหนึ่งที
แต่แต่ถ้าเกิดกินกินบอกเลยว่าไปสภาไม่ได้เล่นเพราะว่าน่าจะแค่ protect แตก อันนี้คอน confirm ให้เลยมันไม่ไม่ได้เล่นหรอกแต่ได้แค่
อืม
protect แตก
วันนี้เฮียใส่โหลดต่ำเนาะ เพราะว่าเพราะว่าไอ้ขาเดฟวันนี้โหลดต่ำเว้ยดีเว้ย เมื่อวานมันขาเดฟเมื่อวานมันขาเดฟวันนี้มันโหลดต่ำเว้ยเขาดู ขาเดฟทำทำพิษกู
วางรอต่อแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ครับ
มามามา
ก็ก็คือที่กิจคำนวณแล้วอะคือไปสภาไม่ได้เล่นแต่ได้แค่ protect แตก มันเป็นเรื่องแค่เรื่องคำพูดสภาสภาตัดสินอย่างนี้แน่นอน อยู่ที่ตอว่าตอจะเอาแบบไหนจะเรียก
ไม่มันคำพูดมัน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 ไม่เกี่ยวนะว่าใส่ชุดแกงไม่ใส่ชุดแกงมันได้หมดเลยนะ
ใช่ใช่แต่สุดท้ายมันจะเขามี protect ไงตอนนั้นได้ทำทำได้แค่
อืม
protect แต่
ก็โปรเทคแต่ก็รู้ต่อไปใช่ไหมว่าอะไรจะเกิดต่อจากนั้น
อืมก็เลยก็เลยถามหวังก็เลยถามตอนเนี่ยแล้วว่าเออจะให้ผมทำยังไงครับ เราเรามีสิทธิ์เลือกอะตอนว่าจะจะเรียกเงินหรือจะเล่นหรือจะเล่นให้นัดว่าเล่นเคลียร์แผลไหมอะไรเงี้ย
เล่นไหมเล่นวันนี้ไหม
วันนี้เหรอพี่
ใช่
เดี๋ยวถามน้องๆกับถามตั้มก่อนนะครับตั้มมันยังไม่มาพี่
ไม่พี่ไม่พี่ให้เวลาแค่ เนี่ย ไม่เกินห้าทีอ่ะ
อันนั้นเดี๋ยวผมถามคนในวอลเจ็ดคนผมก่อนพี่
ใช่ไม่งั้นพี่เจอไหนพี่กระทืบตรงนั้นเลย
น้องน้องครับวันนี้พอไหม
พี่ตั้มบอกว่าพี่ตั้มบอกว่าใส่ได้หมดทุกแก๊งยกเว้น
ผมพร้อมอะแต่
SMD แต่ SMD มันมาหาเราก่อนเลยว่ะพี่
บอกอยากเดินโยกแสดงว่าพร้อมแล้วถูกไหมล่ะ
จะเอายังไงอะ
เล่นอะไรเล่นไฟตรงอะถ้าไฟ
สรุป
ผมทำได้พี่ผมได้
ตรงได้แต่ถ้าอุ้ม
ถ้าไว้ตรงได้
ผมได้ครับไปตรงอะ
ไม่ไม่เล่น
อะพี่
เพราะว่าก็ต่างคนต่างอยู่ถูกไหม
ถามถามตั้มได้ไหม
พี่ตั้มอะเล่นเล่นเล่นอยู่แล้วแต่แต่ถ้า
เอา
ใช่ใช่
ถ้าอุ้มอะไม่น่าไหว
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ตอดขอสักขอสักสองทุ่มครึ่งได้ไหมพี่เดี๋ยวขอสรุปกันได้ไหมพี่
ใช่
ไม่ได้ครับ
ลุงก้าเพื่อน
ให้เวลาแค่นั้น
พอดีพอดีพวกพี่ต้องมีอีกแก๊งไง
เพื่อน มีข้าวไหมเพื่อน
เพราะว่ามันไม่ได้แค่มันไม่ได้แค่เดินโยกนะ
มีข้าวไหมเพื่อน
ตั้งแต่โต๊ะโต๊ะโปกแล้วด้วยก็
ไม่ได้ก็เอาแม่งเลย
อ๋อก็คืออันนี้รวมรวมมาด้วยใช่ไหมพี่
คือที่บอกเขา
หนึ่งแปดเจ็ดเพื่อน
ใช่
โอเคผมเข้าใจ
คนชื่อปื๊ดแป๊ดอยู่ไหม
ปื๊ดแป๊ดเหรออ้าวปื๊ดหรือว่าปื๊ด
ไม่
เออเพราะว่าพี่บอกว่าพี่ขอลงขาสี่อ่ะ
แพ้ไม่อยู่แพ้ไม่อยู่
ปื๊ดแป๊ดไม่อยู่อ่ะพี่
ก็ลง
ขาเจ็ดพี่ขาเจ็ดขาเจ็ด
เออขาเจ็ดก็ลงซ้ำอีก
ไม่อยู่ครับ
อ๋อไออันนั้นผม
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
อืม
ผมมันเล่าให้ผมฟังแล้วครับพี่มันบอกว่ามันไม่ได้มันปิดไอ้นี่ไว้ครับพี่
โอ้ยห้ารอบเลยอะนะ
มันปิดไอ้นี่ไว้ครับ
เออวันเรารอบพอ
ปิดเสียง
มันบอก
อ๋อก็อันนั้นมันอ่ะ
เออพี่อ้าวแต่แต่ถ้าปิดเสียงอันนั้นไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าในในในมุมคนอื่นเขาคิดว่ากวนส้นตีนอ่ะอ่ะพี่พูดถูกไหมล่ะ
ถ้าเกิดเป็นมุมคนอื่นไม่รู้ว่า
รีรีโต๊ะรีอะไรเรียบร้อยก็ยังลงก็ยังลงต่อก็ยังลงต่อ
อืมอันอันอันนั้นมัน
มัน ผมว่ามันมันแล้วแต่มันมันแล้วแต่คนนะพี่ความคิดตรงเนี้ย
มันมาบอกผมว่า
ใช
ใช่มันแล้วแต่คนแต่
เพราะเพ่ราะถ้าอย่างอย่างของผมเนี่ยผมแซวว่าผมก็แซวเล่นนะแต่พอพี่ก็อาจจะติดกับผมก็เข้าใจผมผมก็ไม่ได้ถามหา
เพราะไม่เพราะว่ามันก็ต่างคนต่างอยู่ไงโต๊ะ
อ่าผมเข้าใจ
อ่ะ
ถูกไหมล่ะ
อ่ะเอาเอาเป็นตอนนี้มีสองเคสเคสแรกหวังเซล
และ
อ่าว่าจะดึงดึงเกง
เออ
อ่าแล้วอันเคสสองก็คือตอสอะจะขอแทงขาหนึ่งเพราะว่าคนใดคนหนึ่งคนนั้นอะ
มันแทงสี่ขาเลย
แทงแหลกขาแทงสี่ขาแล้วตอสอะขอบอกว่าขอขาหนึ่งเพราะมันแทง
ไม่ผมตอนแรกอะผมลงขาเจ็ดไปแล้วแล้วทีเนี้ยมันมันเล่นเกินราคามั้งเล่นเกินอะมันสี่ห้าไม้อะ แล้วผมบอกว่าอันนี้ขาขาผมผมขอได้ไหมก็ยังลงต่อไอ้แล้วทีนี้บอกให้คนชื่อต่อรีเขาก็รีอ่ะรอบที่สองก็ทุกคนในโต๊ะก็พูดหมดอ่ะ
อืม ก็คือลุงช่วยกันพูดแต่แต่วันนี้
ใช่บอกว่าล้อหลอกก็เปล่าเนี่ย
แต่วันนี้ให้เหตุผลว่าเขาปิดหูถูกไหม
ใช่ครับพี่มัน
อืม
อ่าก็แต่แต่แต่
มันคนแทงนอกครับแต่มันแทงแค่ในโต๊ะ
แต่แต่มุมมองคนนอกมุมมองที่อยู่ในโต๊ะอะครับมันก็คือมันก็คือการเบ้า
ใช่
อันนี้อันนี้เข้าใจในฝั่ง SMD ไหม
เข้าใจ
เข้าเข้าใจพี่เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขอเวลาสรุปแป๊บนึงได้ไหมครับเดี๋ยวขอคุยกับน้องแป๊บนึงครับ เอาเอาอย่างนี้ไหมครับทุกคนว่าไงอยากอยากอยากเล่นไหมอ่ะ
เออไม่มันมันก็ต้อง
ก็คืออยากเล่นเออก็อยากเล่นไฟตรงใช่ไหมล่ะ
ไฟตรงอ่ะแต่ถ้าแต่อุ้มอ่ะไม่ไหว
โอเค
มาพูดขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ย
เออเออ
มันตอนนี้มันก็เล้าหรือเราอยู่
เออใช่พี่
เอางั้นเราเดี๋ยวสรุปให้เลยนะโอเค
เอาเลยพี่ตั้มบอกจะเล่นก็ต้องเล่นเลย
เอาแม่งเลย
พี่พี่ตอดครับพี่ตอด
ครับ
จะสรุปได้แล้วครับ
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่องนี้คือพี่ไม่โอเคกันใช่ไหมครับสองเรื่องนั้นอะ
ใช่จะเล่นหรือจะจ่ายไม่เรียก นี้หวังก็อู้ฟู่ดิใช่ไหมล่ะ
โอ้ยสองร้อยสามร้อย M
เอออู้ฟู่เรื่องนี้อู้ฟู่จะจ่ายหรือจะจะเล่นให้เลือกเลย
เอาเอาอย่างนี้ได้ไหมครับผมถ้าผมเล่นอ่ะผมขอเป็นคนเลือกได้ไหมครับว่าจะเล่นอุ้มหรือเล่นเล่นไฟตรงอ่ะ
เล่นไฟตรงอยู่แล้ว
ทำไมทำไม
อันนี้อันนี้ผมขอเสนอได้ไหมครับ
ทำไมถึงทำไมเราอยากเล่นอุ้มหรอหรืออะไร
ไม่ไม่อยากอยากอยากเล่นไฟตรงครับพี่ อยากเคลียร์ที่ไฟตรงก่อนนะครับ พี่พี่โอเคไหมอ่ะอันนี้นี่ผมเป็นคนเสนอแล้วกันนะพี่
ที่เราจะเสนอคือขอเล่นไฟตรงก่อนแล้วไฟอุ้มว่ากันอย่างนี้ถูกไหม
ไม่หรอกถ้าถ้าแบบยังยังติดใจอยู่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอหน่อยได้ไหมครับเรื่องเรื่องอุ้มอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าไฟตรงเสร็จแบบมันจบมาไม่สวยอยู่แล้ว อันนี้พี่บอกให้ต่อเลย หลังจากนั้นคือโดนโดนต่อเลยแน่นอน
ถ้าถ้างั้นไม่ไม่อ้อมไม่ได้พี่คือถ้าถ้าเลี่ยงได้ผมก็อยากเลี่ยงเรื่องเรื่องอุ้มไปก่อนครับแต่ถ้าอยากให้เคลียร์กันตรงนี้เลยแบบถ้าพี่แบบ
อันนั้นมันไม่ใช่ปัญหาของพี่อ่ะ
โอเคก็ อ่างั้นผมเข้าใจ
มันคือปัญหาของเรา
อ่ะเอาเอาง่ายเอาง่ายคือตอนเราอยากเล่นอุ้มแต่ถ้าเกิดเราไม่เล่นเราก็จ่ายมีสองทางแต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะไม่จ่ายก็จะเป็นตรงก่อนแล้วค่อยอุ้ม เราก็รู้อยู่แล้วว่าการซื้อเรื่องง่ายไหมง่ายตอนมีโปรเทคก็ตามอะไรเงี้ย
ไม่
เราเราเราเคยโดนมาแล้วนี่แล้ววันนี้เราโปรต่อมีโปรเทคสองสามรอบก็แตกง่ายมาก ตอนหวังไม่อยู่หรือหวังอยู่หวังอยู่ไหมตอนมีโปรเทค
ไม่ไม่ต้องไปถามแล้ว เอาไง จะได้รีบเล่นมันจะสองมันจะสองทุ่มครึ่งแล้ว
อ่า
ก็สสรุปเลยแล้วครับพี่ถ้าถ้าเล่นไฟตรงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นได้ครับแต่ถ้าไม่ไม่เล่นไฟตรงก็ไปคุยสภาก็ได้ครับพี่
ได้ งั้นก็
ก็หมายถึง
ก็ก็
หมายถึงตอนเนี้ยมันได้เล่นการตีอะไฟตรงครับแต่หมายถึงถ้าเกิดเราเลือกที่จะเล่นไฟตรงอะ แต่เอ็มดีจะเอาเล่นอุ้มด้วยไงเข้าใจไหมก็คือกรณีถ้าเกิด
ไม่ไม่ไม่ก็ก็ปล่อยเวลามันทำงาน ปล่อยเวลามันทำงานก็ได้ ถ้าถ้าเลือกแล้วเวลาทำงานปั๊บเลย
ก็คือหวังตัดสินใจอันนี้ใช่ไหมว่าจะเล่น
อืม
ใช่ใช่ครับพี่คุยกันแล้ว
โอเคงั้นงั้นก็ได้ไป
เอาไปสภาไป
ไปมึงไปไกลๆสตรีมได้ไป
อ่าอ่า
กากทุกตัวไอ้เหี้ย
อ่าตอดได้นะตอดทำอย่างนี้นะตอด
หนีดิ มึงหนีดิมึงอุ้มเพื่อนมึงไปไหน
มึงมาดึงกางเกงกูดิเอ้ยมึงดึงกางเกงกูดิ
คือมา มาเลยนะ
มึงไม่มึงไม่สนเหมือนตอนจะดึงกางเกงกูวะ
ไอ้เหี้ยมึงดึงเดียวดึงเนี่ย
กางเกงกู รัดติ้วไงไหนบอก
อ้าววันนี้วันนี้มึงใส่โหลดต่ำเหรอวันนี้มึงใส่โหลดต่ำเหรอ
มึงไม่ใส่อะ
ฮะไอ้เหี้ยขาเดฟ
กางเกงกูอะกางเกงกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขาเดฟไอ้สัตว์
ดึงกางเกงกูอะ
เอ้ยมีอาการเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ดึงกางเกงกูอะ
วันนี้มึงใส่ขาเดฟเหรอวันนี้มึงใส่นี่เหรอ วันนี้มึงใส่รถต่ำเหรอ
จริง
เป็นที่อะไร
เฮ้ยพี่โต๊ะเอาโคตรจริงหนีดีกว่า
เอาอีกแล้วเว้ย
ข้าวเนี่ย
อ่าได้มันด่ากูแก๊งแตกได้ได้
กูเล่นอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยวินวินลั่นเลยวินกางเกงน้องกูพอแม่งจะดึงปุ๊บน้องกูต่อยปากแตกเลย
อยากดึงมากอยากดึงกางเกงกูมากอยากดึงมาก
ก็ก็เต็ม
ฮัลโหลฮัลโหลโหลโหลต่ำอยากโดนดึงอ่ะฮัลโหล
เห็นกูแก๊งเตอร์หน่อยอยากดึง
ไอ้เหี้ยทีไรกูมีเข็มขัด
ต่อไปนี้ใครใส่ขาดิฟโหลดต่ำกูกระทืบหมด
ดึงหลุดยากหน่อย แน่นปี
ไม่โดนเขากระทืบก็โดนไม่ไม่ไม่กระทืบเขาก็โดนเขากระทืบอ่ะมีสองอย่างอ่ะ คนครบอย่างไม่ไม่ไม่รู้ครับ
พระเอก
มาไอ้เหี้ยมาเสิร์ฟเลยสัตว์มาเสิร์ฟไอ้เหี้ยมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์มีพระเอก
เออมาดิพี่เคนทำนี้
เทียบมาดิ
พระเอก
เทียบดิเทียบดิเทียบดิ
ไอ้ฟอสพี่ขอเรื่องฟอส
ไอ้เหี้ยมาเสิร์ฟเฉยมึง
โอ้โหถ้างี้หวานเจี๊ยบเลย
ไอ้ตามมายังวะตามเพื่อนเลิฟ
พี่เอ้ย
โทษทีว่าพลาดว่ะเพื่อน ไม่น่าไปหาแซวคนใส่กางเกงขาเดียบเลยว่ะเพื่อนเอ้ย
มันคว้าก็ได้ไอ้สัตว์มันคว้าก็ได้
แต่โทษทีเว้ยเพื่อนเพื่อนกูมันเอาหมด
มีตัวไหนจะพูดไหม
เล่นแน่เล่นแน่ถ้าอย่างเงี้ยเล่นแน่
อุ้ยเอ้า
เราขอพูดมาก็พูดดิ
ตอนมาตีสวนแล้วพี่เมื่อกี้
เออตอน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 แม่งหักหน้ากูนะเว้ยแก๊งแตกอย่างเงี้ยได้ มันเอากูแล้วนะ
ห่าวไอ้นี่พระเอกชิบหายอีเหี้ย
ฟักเฉยอ่ะ
ทรงเยอะแน่ไอ้เหี้ยหลุดแล้วโปรเทคแตกแล้ว แตกแน่นอนเดี๋ยวได้เล่นละ
เช็คอิน ครับ
เช็คอินทวีดีเช็คอินหน่อย
พี่ชาครับ พี่
ดูแม่งนอนทับกันวะไอ้เหี้ยกูเห็นมันนอนทับกันอะ
ไอ้หวังไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
ได้ได้ได้ไอ้เหี้ยนี่
สวนนะ
ไอ้เหี้ยนี่เอาเขาเลยนะ
ขอศพได้ไหมครับ
ไอ้นี่จะโดนเราหลอกเลย
หมอขอซบต้องให้ไหม
แป๊บแป๊บนึงนะครับหมอเพราะว่ามีมีมี story อยู่ครับเดี๋ยวรอแก๊งหัวแก๊งเขามาพูดครับเพราะว่าคุยรอคุยกับหัวแก๊งเขาแล้วก็ไปสภาครับ ขอแป๊บนึงครับเพราะว่า
กูโยกวันนี้มึงไม่เห็นดึงกูเลยวะ มึงดูดิเนี่ยกูโยกอย่างงี้วันนี้มึงไม่เห็นมาดึงกูวะ มึงดึงกูทีดิกูโยกอย่างเงี้ยวันนั้นกูก็โยกโยกอย่างเงี้ย
คนดูมึงไปฟ้องไอ้ตั้มเพื่อนรักกูดิว่ากูโดนรังแกอะ ไอ้แก๊งเหี้ยเนี่ยมันรังแกกูอะมึงไปฟ้องไอ้ตั้มเพื่อน love กูดิ
อยากโดนดึง
ไปฟ้องไอ้ตั้มเพื่อน love กูดิกูโดนรังแก
แต่ดึงไประวังได้ได้ไข่แดกนะกูเตรียมไข่มาให้เยอะ
อ้าว
พี่ครับขอเบิกเลือดหน่อยได้ไหม
ระบบระบบระบบ
เอาเอาเลยครับเอาเลยครับชนแล้ว
ครับหมอหมอต้องขอศพนะครับ
หมอต้องขอศพเหรอครับเอาเอา
ใช่ครับใช่
เอาเฮียเพิ่งมาโดนผมกินโป๊กไว้นี่ไม่มาโดนกระทืบอ่ะ
มันมีสนาสนตีนเนี่ย
กากไอ้เล่นอะไรใครก็แพ้แก๊งมึงไอ้
ก็เลย
เพิ่งโดนผมกินตังไปมันทำไมมาโดนกระทืบอ่ะ
วันนี้ได้กินไข่ป่ะ
เอาพี่หวังเอา
ถูกไหมนี่ ว่าไง
คือเอาง่ายเลยนะมึงแพ้เกตอ่ะคือมึงแค้นใช่ปะล่ะไปล้อเขาที่งานร้านอ่ะ
อ้าวสวยน้อง
ผมออกมาหนองตาลนะตะหวังอ่ะ แม่ตะหวัง โอ้โหเจอตะหวังอีกแล้วว่ะโอ้แต่รอบนี้ตะหวังใส่สูทขาวอ่ะแย่ว่ะ แหม ไงน่ะตะหวังสวยไหมน่ะ เฮ้ยตำรวจ
อืมว่าไง เกี่ยวมันเอากูมาทำอะไรเนี่ยนะ
พอเราขอรับวินปืนอะไรนะ
ได้เลยแหละอย่างเงี้ยโอ้โห
อ้าวพี่ตะปืนหายไปไหนหมดแล้วอ่ะผมเอาตะหวังมาไว้นี่เลยเนี่ย
หมอเขาไปแล้วชุบเขาเลย
ชุบเลยเหรอ
ชุบชุบชุบ
หมอไปแล้ว
เยสเที่ยวหวังปี้เว้ย อ๋อ
อันนี้ไงอ่ะไปสภาเลยเหรอหรืออะไรอ่ะ เอ้ยเอ็งอยู่ไหนกันอ่ะอยู่สภาอยู่หรือว่าอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
พี่พี่ได้สวนมันไหม
ไม่มีใครส่วนอ่ะ
เอ้าผมนี่แหละสวนมันผมได้ยินแต่เนี่ยว่ากูเอาเลยนะกูสวนเลยนะผมก็ไปเลย
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มึงเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง